มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักแสดงหนุ่มจอห์นนี่ แวคเตอร์ถูกยิงเสียชีวิต หลังเข้าไปห้ามโจรขโมยชิ้นส่วนรถ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวต่างประเทศ บี บี ซี รายงานว่า จอห์นนี่ แวคเตอร์ นักแสดงหนุ่มชาวอเมริกันวัย สามสิบเจ็ด ปี ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากพยายามเข้าไปหยุดชาย สาม คน ซึ่งกำลังถอดเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยา หรือว่าท่อแคท จากรถของเขาก่อนจะถูกประกาศว่าเสียชีวิตในช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหัวมุมถนน เวสต์พิโกบูเลวาร์ดและถนนเซาท์โฮปสตรีทในย่านดาวน์ทาวน์ของนครลอสแองเจลิสค่ะ และจนถึงตอนนี้ยังจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยไม่ได้ นางสกาเลตมารดาของแวคเตอร์เล่าเหตุการณ์ให้กับสำนักข่าว เอ็น บี ซี ซี ฟังว่า ลูกชายของเธอกลับไปที่รถหลังจากทำงานและพบชายคนหนึ่งพยายามทำอะไรบางอย่างกับรถของเขา แวคเตอร์จึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเขาก็ถูกยิงทันที ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะหนีไปพร้อมกับชายอีกสองคน ส่วนนายแกรนน้องชายของแวคเตอร์บอกกับสำนักข่าว แอล เอ Times ว่าแวคเตอร์ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ในวันเสาร์และกำลังเดินไปส่งเพื่อนร่วมงานหญิงที่รถของเธอ ก่อนจะเกิดเหตุ เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีเสน่ห์ที่สุดคนที่ผมเคยรู้จัก เพราะว่าเวลาเขาพูดหรือว่าฟังคุณจะบอกได้ว่าเขาตั้งใจจริง แกรนกล่าว เขาได้ใช้ชีวิตตามทางของตัวเอง เขาทำให้สิ่งที่เขาอยากทำ แม้กระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต เขาแสดงให้เห็นด้วยการกระทำของเขา ทางนี้แวคเตอร์เคยร่วมงานแสดงโทรทัศน์ของสหรัฐนะคะ กับซีรีส์ทางช่อง เอ็น บี ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปรากฏตัวในซีรีส์ของช่อง เอช บี โอ จำนวน สอง ตอนค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ